เราหาเกม
ไอ้บ้านหนูบรณะนี่ไม่เอาแล้วหัวใจจะวายสัตว์น่ากลัว
APD Paradise Island มีไททันด้วย
ไททันทำอะไรเราเป็นนักสำรวจเหรอ
<laughs> ลองกดเข้าไปดูแป๊บ นี่ป่ะ Build and Shoot
เป็นโหมดยิงเหรอ
หมดยิงหมดยิง
โหมดยิงก็เจอเรามาได้ เฮ้ยแล้วมีปืนด้วยคืออะไร
Open
เปิดเลย ได้เลย จิ๊กซอว์
ได้อะไรเกี่ยวอะไร
ได้จิ๊กซอว์เป็นจิ๊กซอว์เขียวม่วงๆผมกดเข้ากระดานหมากรุกยักษ์ไปอะ ทำไงให้ได้เล่นด้วยกัน ผมมายิงแล้วอะ
เนี่ย Duel Team Fight เอ้า แล้วมันจอยเพื่อนยังไงวะ
อุ้ย double kill อะ โอ้โอ้ยเออ อ๋อมันคือ deathmatch เลยอะ เฮ้ยมันหมดนี้มัน กระสุนหมดทำไงวะ เอาปืนพกยิงตายเฉยงงจัด บู๊ไปเลย อ้าวตายเฮีย
พี่ยิงไป10 นัดเลยไม่ตาย
ผมตายเพื่อรีกระสุนวะ
มันปืนเขาดีกันจังเลยวะ
ผมก็แอบซื้อปืนมาตอนต้นเกม
เกรเนต
ยิงยากมาก triple kill อ่ะ โอ้ยไอสัตว์ตกตายอีกแล้ว
เราโบกไม้โบกมือ
นี่ไง
เอาว่ะการเอมว่ะ
เอาว่ะ อุ้ย อุ้ยมันมีสว่านไรเฟิลด้วยเดือดปุยมุ้ย มีระเบิดด้วยนะพี่
แล้วที่พี่จะเก็บเกาะยังไง
โอ้ปืนอะไรวะแครปคลอเชื่อคนนี้เขาปืนโหดมากเลยเขามีปืนเยอะจัด
ที่มีปืนแมวแอบซื้อมา
เฮ้ยไอหมอนี่มันเกินไปเปล่ามันยิงผมแบบเป็นลูกเลยโกง จัดไปดิวิลเลียม โอ้ยเชี่ยปืนม่วงหมดเลยอะไรวะน้า ผมนำมาทั้งเกมอยู่ดีๆผมกำลังจะแพ้แล้ว อ๋อ เชี่ยก็ว่าโดนมีดได้ไงแม่งมันไม่ใช่เพื่อนนี่หว่า
เย้ชนะแบบงง
เออชนะแบบงงๆเหมือนกัน เชี่ยผมที่หนึ่งเหรอเนี่ย ฆ่าไป12ไอ้แซด
มันชวนเพื่อนไงวะ
เล่นด้วยกันเออเล่นด้วยกันยังไงอะกลับไปที่ห้องโถงกัน มันต้องมีโหมดแบบว่าตั้งล็อบบี้เหมือนไอ้นี่แน่เลย เหมือน Bullet Fly อะ การต่อสู้แบบทีม เราต้องเลือกเป็นกระดานหมากรุกยักษ์ปะ
เอา teamfight ใช่ไหม เจนเช
ใช่เป็น ใช่ Giant Chess
เอาด่านอะไร
Giant Chess Giant Chess
อ่ะกดเลยแล้วกัน 1 2 3เจอวะ
1 2 3 15คนปะ
15ใช่เนี่ย
ผมเห็นพี่แล้ว
มีน้ำด้วยไปหมาเอาเดี๋ยวแล้ว
นี่ไง
<laughs> กูยังยืนดู ปืนคอกี้อ่ะ
ปืนหมา ใครยิงกูวะ โอ้มันเดือดกันโคตร
โอ้ย มันเดือดมาก
ปืนคอกี้อะโอพี
นี่มันจะมายืนบังกูทำไมเนี่ยไอ้เพื่อน
โอ้ย เดี๋ยว นายเป็นปืนแมวอย่างนั้นเหรอบราวนี่
สี
เชี่ยเพลงแม่งมั่นจัด นี่ไง วิ่งยิง Double kill Triple kill
ตายตาย
มันมีคนเล่นแบบว่าใช้นี่ด้วยนะ พอได้แล้ว เล่นแบบใช้ปืน เอ้ยใช้มีดอะ pentakill อะพี่ เอฟอยู่มุมไหนวะ ผมจะไปซัดละ
พี่เพิ่งเกิดเลยเมื่อกี้ โอ้โหกำลัง
เย้
<laughs> ทีพี่ไม่เอาทรงเลย
เชี่ยผม14 kill อะยัดลู่อะอีกหนึ่งเกมแล้วมันจะเข้าห้องนี้เลยปะหรือเราต้องกลับห้องโถงก่อน
Next round น่าจะห้องเดิม
กดนะ1 2 3
10 11ใช่ไหม
เออ11ใช่ใช่ใช่แมปเดิมเลย
พี่ไม่ถนัดการวิ่งไงมันปรับได้ป่าว
อุ๊ยเดี๋ยวโอ้โห SSG ไอ้เหี้ยสไนเป็ด เม็ดเดียวผมหัวแตกเลย ฮึบ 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 ใครแม่งไปยืนบนต้นไม้วะ
โอ้ยไอเรื่องอีกแล้ว
กูยิงติดอะไรเนี่ย Quadra kill Pentakill อ้าวกูตาย
โอ้ยยังไกลนะ
จะโดนมีดเหรอ โดนมีดเหรอ นี่เอามีดไล่ตีแม่งเลยมาดิ เออ พี่ผมเอามีดฆ่าไป3คนเลย
พี่โดนกับปืนกูยิง นี่ไงแต่ว่า
Pentakill ไปดิ นี่ไง pentakill ย้ำย้ำผมอ้อม
ตัวนี้มันเซ็งมากจะเล็ง
มาปืนกลยัดละดักเกิดปะพี่เอฟดักเกิดปะ
ปืนไม่อย่างแรง
ไอ้เหี้ยใกล้ไป เซิร์ฟเวอร์จะ
มันจะมี
ฮะเซิร์ฟเวอร์จะปิดอะไรเนี่ย Oh no not this time bro จริงปะเนี่ย
เฮ้ยมันน่าจะมีซองกระสุนเพิ่มนะ
กดอีกหนึ่งเกมปะเฮ้ย
การในกลาว
กระสุนมันเก็บเพิ่มได้พี่มันจะ drop ตามพื้นอะ เป็นรูปกระสุนเลยมีกระสุนเกาะเลือด เฮ้ยแต่โหมดนี้แม่งมันว่ะไอ deathmatch มันคือ bullet fly ที่ไม่ต้องวิ่งฟาร์ม ผมเข้ามาแล้วในล็อบบี้เข้ามาอีกครั้ง
พี่กดจอยเข้าไป
โหน่าจะมี collect all จริงๆนะเพราะว่าแบบมันมีให้กดเก็บเยอะ
ใช่
เชื่อผมได้ของมาเยอะมากอะ
นี่พี่ได้อีก8 อันนะ
เชื่อเหรียญผม71อีกรอบหนึ่งหลังจากลงไปศูนย์เหลือเชื่อนี่ผมอยู่ห้องเดียวกับพี่นะ ผมขอไปอัพปืน ได้ RPG มาว่ะ Heavy Bazooka เชื่ออาวุธประชิดนี่คือมันในนี่มากเลยเว้ยมันต้องแบบเก็บจิ๊กซอว์เยอะมาก ถึงจะได้ไอ้เลื่อยนั่นที่มันใช้กันอ่ะ ผมจะอัพแต่สไนเลย
ไรเฟิล
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
chest room เนี่ยหนึ่ง
ยังแป๊บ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 อ่ะ1
สอง อย่าง
2 3ฮึบ
เจอ
ห้อง6คน
นีข้างหน้า
นี่ไงผมอยู่ข้างพี่เลยเนี่ย พี่แดงผมฟ้ารอบนี้ไม่นะ
ดอกไม้ธนูมีคนที่ดอกไม้ธนูเหรอเนี่ย
Who's that Pokemon มาพี่เอฟ ระวังหัวไว้แล้วกัน บะหมี่เน่า ไอ้ดอกไม้ธนูแกจะขึ้นมาบนนี้ไม่ได้นะ อุ้ย เชี่ยไอ้ดอกไม้ธนูมันยิงผมคืน ยิงยากโว้ยนี่เนี่ย โอ้ยแล้วเอาปืนเอาอาวุธมาเคาะทีกูเจ็บไปหมดแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยเดี๋ยว ยิง อยู่ดีๆก็ปีนขึ้นมาตกใจ เชี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เล็งไอ้ตัวหลังอยู่ เดี๋ยวมากไปแล้ว
โอ้โหตีอีกแล้ว นี่ยายดักเกิดเหรอ
อันแน่
เฮ้ย โอ้ยปุ่มยิง
<laughs> นี่ไง ปิ้วปิ้ว เขาอยู่บนหัวพี่เลย ไอ้เหี้ยโคตรจะดักเกินเอ้ยใครอะ โย โย่ ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยใครยิง
ใครว่าตึงหัวเลย
ใครยิงกูนักหนาวะ
พี่มึงไม่เอาส่งเลยมาหนึ่งสองสามเด็กเรา
ไอ้ หนึ่งสองสามไป มันบอกเซิร์ฟจะปิดแม่งไม่เห็นปิดเลยหลอกกูนี่หว่า <laughs> เออมันต้องมีเพลงตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงมันถึงจะเข้าได้ มาพี่เอฟ
จอย
คือใครอยากเท่ไวๆก็เติมนะแต่ถ้าแบบว่าไม่ได้รีบ เล่นเรื่อยๆแม่งก็มีของให้รัวๆเหมือนกัน
แล้วปืนแม่งแบบอย่างแรงเลย
เออ อันนี้คือเราไม่เติมกันเลยนะแต่เราก็สามารถที่จะแบบว่ามีปืนแรงๆใช้ได้
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูโป้งหัวตายไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวห้อง
แก๊งคนเติมเนี่ยข้อดีคือเขา ไม่ได้ซื้อปืนที่แรงกว่าเรานะมันซื้อเลื่อยไอ้สัตว์ <laughs> มันเอาเลื่อยมาตบ
ไป มาโกเลยละ
ไปเอาด่านเลย
ใจแอนเดี๋ยวเราเจอกันบ่อยไอ้ใจแอนเชียร์บอร์ด
ใจแอนนะ โอเคหนึ่ง สองสามมา
15 คน
เออใช่14คนว่ะของผมเออ15ละ
เออ14
เฮ้ย <laughs> ก็ว่าใครมาจีบผมวะ
โอ้ ไอ้ดาบอีกแล้วแม่งเลย
สมไอ้เหี้ยมันอยู่ฐานผมเต็มเลยอะไรวะเนี่ยไอ้แดงมันดักเกิด
นี่เหรอเอามันหัว ไอ้ดาบตายซ้ายดาบโอ้ย
เชี่ยเลื่อยวิ่งเร็วสัตว์พี่
ดีนะมีคนยิงตายก่อน เกือบละเกือบโดนดาบฟันละ
<laughs> ไม่เกือบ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 
เออ
<laughs> วิ่งไงแล้ววิ่งไงโอ้ยแล้วไอ้เฮียนี่เอาดาบดักตีผมไม่ยิงใครเลยรอบนี้ผมวิ่งอย่างเมามัน
เออ
เฮียแม่งมีคนแหลกด้วย
ทำไมกายปืนม่วงเยอะจังวะ
เอาเราก็ใช้แต้มอย่างถูกวิธีโอ้ยไอ้เลื่อย ว่าทำไมตัวกระตุกเดี๋ยวห้องมันจะจบแล้วอะไรวะหน้ากูเพิ่งเล่น
อ้าว
ไม่นะมันจบไวปุยมุย คือผมเพิ่งเข้ามาแต่กูได้ที่สองและไอสัตว์ทีม
หนึ่งสองสามเน็กลาปะหนึ่ง
ฮึบ เอ้าผมนึกว่าพี่นับแล้วกดกดกด
ไปแล้วกดแล้ว
มันมีโอกาส drop เศษปืนด้วยนี่หมดแบบเนี้ย7 คนป่ะ8 คนอ๋อมันคือ map เมื่อกี้เลย
ยังไม่เจอห้อง
เฮ้ยเหี้ยไทเลอร์วันวิ่งเอาดาบมาฟันหน้าผม
<laughs> เชี่ยพี่ไปห้องอื่นว่ะ ไม่ไร Let's go เลยนะ ใครรู้วะ
แต่งตัวเหมือนจริง เอาดิเอาดิเอาดิกูตีหน้ามึงเหมือนกันอะมาดิ โอ้ยมันค้อน Great Hammer เชี่ยอะไรวะทุบหัวผมทีเดียวตายสัตว์ อ้าเดี๋ยวไม่หนุกเลยแบบนี้มันมีแต่เซียน ไอ้เหี้ยคือมันไม่ใช้ปืนกันแล้วมันใช้แต่ดาบช่วยด้วยมันเดินมาแบบบ้อง อยู่ที่ไหน โอ้ my god
โอ้โห
โอ้ my god อุ้ย เฮ้ย ห้องผมโดนบูจี้ครับผมคิวเดียวไอ้ไทเลอร์วันแม่ง27 kill ไอ้สัตว์แม่งผมอยากให้พี่เห็นมากมันเป็นแบบว่า rank เหมือน Grandmaster อะ2คน Platinum เอ้ย Diamond 1 Silver 2 Bronze 2 ส่วน
ไอ้ มัน
ฝั่งผมแม่งบอน4ไอ้สัตว์ <laughs> กูเหลือเชื่อเลิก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 งุดงิดเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาซัดคืน
ได้
ไป